มันจำเป็นที่กูต้องโชว์ความเทพ พวกมึงได้ยินเสียงใครไอไอชัวร์ไหม พวกมึงได้ยินไหมเสียงใครคน
กูได้ เอง
ไป free farm สบายกูละ
ใครบอกรำคาญนะนี่คือท่านผู้นำดิสเลยนะเว้ย
ฟาร์มให้ฟาร์มให้อิ่มเลย
ท่านผู้นำของ Discord เลยนะเว้ยห้ามรำคาญนะเว้ย ให้กูเห็นคน
ที่ไม่สามารถต่อต้านได้
สกายไม่อยู่กูไม่มีปืนใช้เนี่ยตอนเนี้ย
เราไม่สามารถทำแบบนั้นได้
หืม เฮียละไม่มีปืนควย อ้าวครบเลยคูณ6คูณ4ครบสบายคุณละ โรบี้สตรีทำไมมี2อันไม่รู้ครับ สงสัยอยู่เหมือนกัน เป็นไรเนี่ย skin มึงเป็นไร
โอ้ย ดูเลือดมันสิท่านผู้ชมครับดูเลือดมันสิครับ
เดี๋ยวกูไปนั่งดู stream มึงก็ได้มึงอย่าลงนะโอเคป่ะกินอย่าลงห้ามลงไอ้เหี้ย
ไอ้หีจัดจัดเอ้ย กูจะเสกมดไปกัดมึงไงได้หี เลือดไม่เหลือเท่าปีหมาเลย กูจะสวยอยู่แล้วเชียวเมื่อกี้
<sighs>
สูบเมื่อไหร่จะคบกันวะ
โอ้ เอาทำไมอ่ะ
ก็กูอยากรู้ว่า
ไม่รู้
ของแรนสควอต PPU เหรอวะ เอาก็เอาวะ
พวกมึงได้ยินเสียงหมาเห่าไหม
เบสไม่เอา
พวกมึงรู้ปะ ใครได้ยินเสียงหมาเห่าผีจะไปหลอกพวกมึงเลย ไปหลอกพวกมึงให้หมดเลย
มาเห่ามาเห่ามาเห่าเจ็คเดล
ผีกูเลี้ยงไว้
อ๋อไม่ใช่นะน้ำมาน้ำมาน้ำไม่ครับเนาะ
ได้ยินเสียงหมาเห่า
มียาข้างบนเก็บไงไว้เฮีย
อุ้ยแรงจริง
เป็นกูนะกูนอนไม่ได้เนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ยิงรัวจังอะ
กู ออกมาคือเกือบใส่หมาเลยนะกู
ระวังนะพวกมึงยิงรัวจังวะ
พี่เอ็มผมเล่นมันๆนะผมลงไปยิงผมตายผม กดใหม่
อืม พี่ไม่ได้ซีเรียสเลย
พอดีผมไม่ค่อยเล่นสาย
มียาน้ำอยู่ขึ้นไปเก็บไงวะฮะ
ช่วงนี้
ต้องกระโดดข้ามตึกขึ้นไป
ไม่ตรงร้อย
ช่างแม่งเหอะขวดเดียว
พี่ต้อง double jump มีกด spacebar 2 ที
แล้วไม่กินแล้วไม่เท่าสลักกูละ
ไม่รู้อะ
รถมา รถมา สองคน
โอ้ไอ้หน้าหี เย็ดแม่ กูบอกเลย จังหวะนี้โอพีจะจัด มาใครก็ได้กูต่อให้เลย น็อกหนึ่ง สวยๆไป มา ไอ้สัตว์หัวคุยเอ้ยกูลงมาแล้วเลือดกูเหลืออยู่แค่
ในบ้านมีนะในบ้านมีสองคนระวังเสื้อเหลืองเสื้อเหลืองวิ่งอยู่ข้างบนข้างบนข้างบน
ได้หีจะจัด พวกมึงได้ยินเสียงเหมือนมีคนตามกูไหม
คานมาคานมา พี่เอ็มมาหน่อยพี่ พี่ เอ็มหน้าผมตัวหนึ่งเสื้อเหลือง
เดี๋ยวมันมาหลัง
พี่มันบอด
พี่โดนยิงอยู่เนี่ย
มันบอดพี่ข้างหลังมันบอด
บอดอะไรยิงพี่เนี่ยโอ้โห
พี่มันบอด
เดี๋ยวนะ
เลือดลดน้อยมาก
เฮ้ย
สุดยอดแล้วเบส
ยอดเลย
เก็บของ
เราต้อง ต่อไป
ซูมก็ไม่มีเนี่ย
ว่าโลกนี้มีความน่าหีเยอะมาก
มันไม่เห็นหรอวะ
ตลอดต้นไม้ตัวหนึ่งนะ
มึงไม่มีความน่าหี คนเราก็ไม่เกิดมาไอ้เหี้ย มึงเชื่อกูไหม
อ๋อ กูอยู่ไหนวะ มีคาพี่
มาอยู่ไหน
นี่ คาศพนี้ศพนี้ศพนี้ศพผม
อ๋อ
มีคูณสี่มีคา
เอาพี่ตายแล้วอ่ะ
พวกกระสุนเขียวเยอะไปว่ะทิ้ง101กระสุนเขียวทิ้งอยู่ข้างล่างนะ101กระสุนเขียวทิ้งนะนี่เดี๋ยว mark ให้ นี่ตรง นี้
I got supplies.
140 นัด
ทำไมตอนกูเพิ่งเปิดเกมแล้วกูเล่นเก่งอยู่
คูณสี่ไหนวะไม่เห็นมีเลย
คูณสี่จะศพป่ะพี่
กูเล่นเกมเล่นไปเล่นมาแม่งโคตรกากเลยน่าหี
มีอยู่ดูดีๆ
น่าหีจะไอ้ชิบหาย ก็อยากปรับหน้าจอเล่นว่ะ ปรับ resolution ใหม่ดีกว่า
เล่นตามขอบนี่เลยไม่รู้ไปไหนอ่ะ ยิงแล้วยิงเลยพี่ เห็นคนยิงแล้วยิงเลยกันฮอก มันอยู่แล้ว
ใครเจอสโคปอะไรก็บอกนะ
ได้พี่ บ้านเปิดแล้วด้วยเย็ดแม่ บอทมันนะให้เปิดเนี่ย ไม่ใช่แล้วมั้งเปิดหมดเลย มีคนลงตรงนี้งั้นน่ะ เพราะเอ็ด6 อันแบ่งได้2ถ้าจะเอา กระตุกกระตุกว่ะเหมือนมีคน
อืมกระตุก
เปิดหมดเลยของอะ มีศพด้วย ศพอยู่นี่
ถึงส่งมัน
เฮ้ย
เอา
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ส่งกรุงเทพ
น็อก ซ้ำ
เฮ้ย
บอทพี่
รอ เซ็ตตี้
พี่มีคูณสองยังพี่มีศพของไกลมีไกลแค่ไหนพี่มีคูณสองให้
เอาคุณสองมา
โอเคได้ พี่ไม่ต้องออกมาเดี๋ยวผมไปป้อน เห็นละ พี่คูณสองอยู่นี่ ตกเจ็ดเช่ไอ้เหี้ยนี่แหละมันตกไปเท่าไหร่พี่แต่ถ้าหมอกลงเนี่ยไม่เห็นอะไรเลย
อืม
เราอยู่แถวๆนี้ก่อนแล้วกันเราวงบีบ
เดี๋ยวขอ
ไม่รู้ไปไหนอะ ตกละ
ดูแชมป์เล่นดีกว่า อืม
คือถ้าวงบีบออกจากบูทแคมป์เนี่ย
I got supplies.
ถ้าได้ดี อะไรวะ3 2 1โป๊ะโอ้ยังนะ อ๋อสวยอยู่ต่ออยู่รออะไรอยู่นี่แหละ อัปเดตนะสมเขียว200ทอง200เหมือนกัน อะไรน้อยบอกสมก2เปิดเอ็ด8พี่เอ็มมีเท่าไหร่พี่ถ้าพี่เอ็มมี4ผมไม่แบ่งนะมีเท่าไหร่
อะไรนะ
เปิดเอ็ดมีเท่าไหร่
มีอันเดียว
อันเดียวเอาไป2พี่ อ่ะ
ไอ้ขุนพันธ์นี่ก็มาแย่งหมด
ขุนพันมีพระเอกเท่าไหร่เล่นในมือถือใช่ไหมเราอ่ะพิมพ์ดิมีกี่อัน ดูไม่ได้ว่ามีกี่อันด้วยไม่เป็นไร พิมพ์เป็นตัวเลขมีกี่อัน พี่เพิ่งเปิดจุดพี่
พี่มีเก็บเสียง
อย่าเพิ่งเปิดจุดพี่
ไม่มันอยู่บนเขาเราแค่สองเฉย
มี2โอเค เอาไปอันหนึ่ง รอมาใกล้ๆอ่ะอย่าเพิ่งเปิดพี่มุมเราโคตรเสียเปรียบเลยมันอยู่ข้างบนด้วย
พี่ยังเกาะสองเกาะหนึ่งอยู่เลย
พี่ผมสองแตก ไม่เห็นวะ อยู่รอเลยอยู่รอเลย มันมามองเรายากแล้วเรามามองเรายากแต่มันเห็นเราอยู่แต่เรามองมันไม่เห็นเลยมุมเนี้ย ถ้า เรียบร้อย พอผมมากบแล้วมีอะไรวิ่งผ่านหน้าทุกคนสองคนนะยิงได้ยิงเลย
ยาน้ำ
ใช่
สีฟ้ามีเขียน
ฮะผมมี1-1ที่
ยาน้ำ
ผมไม่แบ่งใครทั้งสิ้นอ่ะ1-1อ่ะเออ
โอ๊ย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 ตกใจหมด
ยิงเลยยิงได้ยิงเลยครับยิงได้ยิงเลย มีคนมาใกล้ใกล้ ใกล้ๆ ยิงได้ยิงเลยนะ โอเคเก็บของมัน ตัวเดียววะกูก็กลัวมัน พี่เอ็มเก็บไปหน่อยพี่พี่จะยืนอย่างนั้นดิ โอเค
ไม่พี่ดูอ่ะไม่มีข้อความมาพี่เลยไปดู
รอวงประกบ โอ้โหแถมบูทแคมอีกตาอยากเล่นอีกสักตาแต่ไม่เอาพอแล้วเดี๋ยวดึกนี่ก็ดึกแล้วเนี่ยเที่ยงคืนกว่าแล้วเนี่ย ตั้งเป้าคือผมพยายามนอนให้มันให้ได้เที่ยงคืนที่ผมเดี๋ยวผมจะฝึกงานแล้ว เที่ยงคืนต้องนอนคือปิดคอมนอนเสร็จสับคือเที่ยงคืนต้องนอน นี่เที่ยงคืนกว่ายังไม่ได้นี่เลยมีคนวิ่งมา โอ้ยาน้ำเสร็จกูบอกเลย ไม่คอมเพลนเหรอขอคอมเพลนได้ไหม มีเก็บเสียง
พี่ไม่ได้เก็บ
AR ให้เอาไปเลย เก็บเสียง AR อยู่ในแค่ศพบอทนะทิ้งให้แล้ว วงอย่างนี้ว่ะ โอ้เรามาได้แค่นี้ก็ดีเหลือเกิน
เฮ้ยนึกว่าบั๊ก
เรามาได้ บ้านปิด มีคนไหมไม่รู้ ปิดหมดเลย <coughs> หมอกลงเหรอวะ โอ้ยเคหมอกลงตอนนี้นะจิบหายแล้ว งานหยาบไปละ
มองไม่เห็นเลย
ไม่เห็นนะ อนุญาตให้ยิงนะเห็นอะไรวิ่งผ่านยิงแม่งเลย ยิงขอให้โดนอ่ะดาวไว้ดาวช่างแม่งอ่ะขอให้โดนไว้ก่อน
โอ้ยปั๊บ คุณพันจะกดวิ่งไปวิ่งมาดิ
ต้องวิ่งมาพี่ต้อง alert เนี่ยผม alert แม่ง alert ตูม ตูม ลงเลยไปวะ
ระเบิด
อ้าวอ้าววงนี้ สวยดีครับ
เฮ้ย แม่ง ใครลงมาวะ
ถ้าวงบีบไปฝั่งนู้นเราคงมาได้แค่นี้นะเพราะบ้านฝั่งนู้นเยอะมากหลายหลังอยู่ ขอดูวงก่อน เพราะว่าฝั่งเราไม่มีคนแน่นอน
นั่นไง ใครปาระเบิดวะ
มีสโมก2ลูกนะแต่น่าจะปูทางได้อยู่
หรือว่าไอ้ขุนพันธ์เป็นคนปาวะเมื่อกี้
ขุนพันเนี่ยปลา โอเค ขอดูวงก่อน น่าจะ5 วิน่าบีบถึง
เฮ้ยเปิดเล่นไหมวะ
เอาอยู่ต่อ อยู่ต่อ เดี๋ยวไปอยู่ตรงนู้น อยู่ตรงนู้นให้อ้าว2 คนเลยเหรอ โอเค อ๋ออะไรไม่เห็นเลยเนี่ย
อืม
อ้าวจั๊วเลย หมอกหายแล้วตกต่อ โอ้โหไอสัตว์กูว่าท่านตาระเบิดนี่แหละ หน้าต่างคนละบานใช่ไหมเนี่ยอะไรมาออกหน้าต่างคนละบานเลยเดี๋ยวกูออกประตูเอง รอก่อนรอก่อน มีอะไรยนเข้ามากลมๆอ่ะวิ่งออกแม่ง
ไอ้เย็ดแม่
33เปล่าวะ
33แล้ว นั่นไงขุนพันโดนแล้ว
ไม่ใช่อุ้ย
Enemies ahead!
บอกแล้วอย่าออกไป
ไม่น่าชุบได้วะ
สองตัว อืม
ที่เราชุบไม่ได้จริงว่ะไม่ได้ไม่ได้ ออกไฟสวยด้วยอย่างเงี้ย เราเตรียมรับเลย
มาละมาละ
ระเบิดมา ไฟมา พี่ มองประตูไว้เลยพี่ พี่มองประตูไว้นะพี่มองไว้นะ พี่มองหน้าต่างไว้พี่ ระเบิดได้อยู่ไม่โดนไม่โดน นิดเดียวไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อือหือ
โอ้พี่ ที่สองว่ะ
อืม
ทำเลยพี่ ไม่เป็นไรสวยสวยสวย
ตาม
พี่เอ็มเล่นกับเล่นกินต่อได้พี่ผมพอละ ทุกคนไปก่อนนะไปเจอกันพรุ่ง